เตือนหมึกพิมพ์บนกล่องหรือถุงอาหารอาจเป็นสาเหตุเพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งเต้านม เมื่อพูดถึงการบรรจุอาหารในกล่องหรือถุงที่มีลวดลายพิมพ์สวยงาม หรือกระดาษห่อที่พิมพ์ลาย หรือโลโก้ร้านอยู่บนพื้นหลายคนอาจจะไม่คิดว่ามันอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ทั้งนี้หมอคณัฐ ครุฑกูล ผู้เชี่ยวชาญในการแพทย์ผู้ป่วยหัวใจ และเมตาบอลิซึม ก็เคยเผยว่าการใช้หมึกพิมพ์ หรือหมึกปากกาไม่เหมาะสมสำหรับการสัมผัสอาหาร โดยตรงอาจกลายเป็นแหล่งสะสมของสารเคมีอันตรายที่ส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาว แต่ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีอันตรายคุณอาจจะต้องคิดใหม่อีกครั้ง เพราะมีงานวิจัยหลายฉบับที่พบว่าหมึกพิมพ์และกาวในบรรจุภัณฑ์อาหารบางชนิดมีสารในกลุ่ม Bisphenol A BPA benzophenones และ phthalates ซึ่งจัดเป็นสารรบกวนฮอร์โมน Endocrine Disruptors Disease ที่สามารถรบกวนการทำงานของฮอร์โมนเอสโตรเจน และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมหากได้รับซ้ำเป็นเวลานาน และนี่คือสิ่งที่คุณควรระวัง ถุงร้อนใส่โจ๊กหรืออาหารตามสั่งที่เขียนชื่อด้วยปากกาเมจิก ถุงกระดาษห่อของทอดที่พิมพ์ลายหรือโลโก้ร้าน กล่องกระดาษพิมพ์ลายด้านในที่สัมผัสอาหารโดยตรง แก้วหรือกล่องพลาสติกพิมพ์ลายที่ใส่อาหารร้อน แม้ว่าหมึกพิมพ์ที่มีการอ้างว่าทำจากถั่วเหลือง soy ink จะใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ และลดการปล่อยสารระเหย VOC แต่ก็ยังมีความเสี่ยงที่สารเคมีอาจปนเปื้อนสู่อาหารได้ถ้าหมึกนั้น ไม่ได้รับรองว่าเป็น food grade ink ตามมาตรฐานของ EU หรือ USFDA เพื่อความปลอดภัยควรหลีกเลี่ยงการอุ่นอาหารในถุงหรือกล่องที่มีลวดลายพิมพ์ด้านในหรือใช้ปากกาเมจิกเขียนบนถุงหรือกล่องที่สัมผัสอาหารโดยตรงต้องเลือกภาชนะที่ระบุว่า food grade หรือเหมาะสำหรับไมโครเวฟ และใช้กระดาษห่ออาหารที่ไม่พิมพ์ลายหรือไม่เคลือบสี สุดท้ายแล้วหมึกพิมพ์และสีบนภาชนะบรรจุอาหารอาจเป็นสิ่งที่เราไม่คิดว่ามีความเสี่ยงแต่หากได้รับซ้ำๆ โดยเฉพาะจากอาหารร้อน หรือมันเยิ้มสารเหล่านี้อาจสะสมในร่างกายและเพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งเต้านมในระยะยาวได้